ฉันน่ะซูก้าซูก้ารุน
ชูก้าชูก้ารูน โอ้ยร้อนอ่ะ เฮ้ยไอ้อาร์ตแกรู้ไหมช่วงเนี้ยคนเป็นโรค heat stroke กันเยอะมากเลยนะเว้ย
โรคสโตรกคืออะไรอ่ะ
โรค heat stroke นะมันคือโรคลมแดดเว้ย เป็นภาวะที่ร่างกายนะไม่สามารถควบคุมความร้อนภายในร่างกายได้อุณหภูมิมันสูงขึ้นสูงขึ้นรักษาไม่ทันอ่ะตายแน่นะเว้ย
ตายได้เลยเหรอวะ
ว้าวร้อนอ่ะ
ร้อนร้อนเปิดแอร์ดีกว่า
ดีดี
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรพ่อ
ร้อนแค่เนี้ยแกต้องอดทนนะเว้ยเปลืองแอร์เว้ย
โอ้ย โอ้ยจะเป็น heat stroke แล้วพ่อ โอ้ยร้อนอ่ะโอ้ยไม่ได้ พ่อ เอาพ่อ
พ่อ
พ่อเป็นไรอะพ่อ อ้าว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 
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันถูกพ่อร้อนขนาดนี้เนี่ย
ว้าว
พ่อตายแล้ว พ่อเป็นไงบ้างพ่อ
พ่อลูก พ่อเขียนพินัยกรรมไว้กับ ทนายเหรอ
พ่อ อาร์ตวันเนี้ยจะมีทนายมาอ่านพินัยกรรมพ่อแล้วแหละเราสองคนน่ะต้องไม่แย่งหันสมบัติกันนะเข้าใจเปล่า
โอ้
มึงใครเนี่ย ลบหน่อยลบหน่อย
ใครเนี่ย
ฉันเนี่ยจะแนะนำตัวเลยแล้วกันนะฉันเนี่ยซูก้าซูก้ารุน
ชูก้าชูก้ารูน
เบอร์ดี้ไงล่ะ
ไม่เหมือนทนายเลยดิ
ทนายอ่ะไม่จำเป็นแล้วล่ะเพราะฉัน
พินัยกรรมอ่ะ
อยู่ที่ฉันนี่ไง นี่ ไปอ่านดูนะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะพี่โย
ขอมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับชูก้าลูนเบอร์ดี้ พร้อมทั้งลูกชายทั้งสองได้แก่ลูกอาร์ตและลูกโดให้เป็นทรัพย์สินแก่ชูก้าลูนเบอร์ดี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พ่อเบิร์ดเฮ้ย มันจะเป็นทรัพย์สมบัติให้ชูก้าลูนด้วยวะมันจะเป็นสิ่งของซะหน่อย
เออใช่
สก้าสก้าลูน ฉันขอแล้วนะพวกเธอ
เฮ้ยไม่ได้เว้ยจะไม่ใช่หมูใช่หมานะเว้ย
จริงด้วย
ไม่ยอมหรอก
ถ้าไม่ทำตามพินัยกรรมนะมันจะผิดกฎหมายนะ และตำรวจก็จะเอาไปเข้าคุกยังไงล่ะ รู้ไหมอ่ะมันต้องติดคุกเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ติดตั้งหนึ่งแสนปีไงล่ะ
โอ้ ย ทั้งชีวิตเลยนี่หว่า
เยอะไปไหมอ่ะ
กินอมยิ้มดีกว่า แก่เกิน โอ้
ใจตัวเอง หลบหน่อยหลบหน่อย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย มีอมยิ้มกินด้วยเหรอสุก้าสุก้าลุนอมยิ้มเนี้ยฉันขอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เว้ยอันนี้ของฉันฉันไม่ให้หรอก
ตามกฎของซูก้ารูนนะนะฉันน่ะขอได้ทุกอย่างเลยนะไม่งั้นน่ะมันจะผิดกฎหมายนะ
ก็ได้ เอาไปเลย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อืม หวานมากเลยอร่อยอ่ะอืม อืมโอ้ยแต่มันหวานไปอ่ะ ฉันแบ่งให้ละกัน
ไม่ดีกว่ากินเถอะนะ
แต่ถ้าไม่กินอ่ะมันก็จะผิดกฎหมายเหมือนกันนะ ซูก้าซูก้าลูน อร่อยไหม แล้วทำไมกินคนเดียวอ่ะ
อืม ใจเย็น
แบ่งเพื่อนด้วยสิ
เอาไปเลย
เออ ลูกอากินเลยนะ อุ้ยอร่อยมากเลย เก่งมากเลย
กินกิน
เออเอา อร่อยมาก แบ่งกันแบ่งกันอืม อร่อย
Two hours later.
พ่อนะพ่อยกสมบัติให้ใครก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ยกเราให้เขาอีกเราก็ไม่สมบัติซะหน่อยใช่ไหมอาร์ต
ใช่จริงด้วย ใครก็ไม่รู้
อ่าสุก้าสุก้าลูนได้เวลานอนกลางวันแล้วนะ
วันแหละผมไม่ใช่เด็กซะหน่อย
แต่กฎของซูก้าลูนน่ะนะต้องทำตามไม่งั้นจะผิดกฎหมายนะจ๊ะ
ก็ได้ครับ
นอนเถอะนอนเถอะ
นอนเลยครับ
นอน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 นะนอนนะเด็กๆนอนนะเดี๋ยวจะกล่อมนอนนะจ๊ะเดี๋ยวซูก้าลูนน่ะจะปะแป้งให้นะ
เออนอนนอนนอน ฮะ ปะแป้ง
เป็นยังไง
อะไรเนี่ย
เออนอนหลับสบายไหม สุก้าสุก้าลุง
ใครจะไปนอนได้วะเนี่ย
ปะแป้งนะปะแป้งให้นะ เอง เดี๋ยวซูก้าลูนนะนะจะให้เวลานอนสิบวินาที
ใครไปนอนได้เนี่ย
เริ่ม ตื่นได้
จะบ้าหรือไง
เอ้ยไม่ได้นอนเลยหลับตามันแป๊บเดียวเองอะ
เอาขึ้นเสียงกับซูก้าลูนเหรอมันผิดกฎหมายนะ
ทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยอะ
เดี๋ยวซูก้าลูนน่ะจะไปทำกับข้าวมาให้กินนะใกล้เวลาอาหารแล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ทำไมชีวิตเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะ ชูก้ารูนจะทำอะไรให้เรากินเนี่ย
จะอร่อยไหมเนาะ
ซูก้ารูนมาแล้วหลบไปหลบไป
เอาเอา
อะไร
เฮ้ย
เอ้ย
นี่มันมานี่แล้วก็มีห่อเดียวด้วยอ่ะ
ฉันลืมบอกไปอ่ะพ่อของพวกเธอให้สมบัติฉันมาแต่ว่าไม่ให้เงินฉันเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วเงินไปเก็บไปไหนหมดเนี่ย
สุการูน่ะก็ไม่มีเงินเหมือนกัน
โอ้ยเหม็นกลิ่นคนจน
กินกันประหยัดประหยัดหน่อยนะ
ก็ได้ครับ
เออทำให้นะ
พอดี
โอ้โห
อืม
โอ้เอางี้เหรอ
อืม
โอ้โห
ใส่น้ำเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยนี่มันน้ำเย็นนี่ไม่ใช่น้ำต้มนี่
สุการูนน้ำอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละ
สุกไหมเนี่ย
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ
แข็งปิ๊กเลย
เดี๋ยวซูก้ารูนน่ะจะป้อนให้ทั้งสองคนเลยนะ อ้าวอ้าว
โอ้โอ้ยเป่ากันดีๆผมจะกินยังไงเนี่ยโอ้ย
เอายังอย่ายุกินอ่ะอาร์ต
แสบอ่ะ
โด
เดี๋ยว นี่มันน้ำเย็นนี่จะเป่าทำไมเนี่ย
โอ้ยฉันกลัวมันร้อนน่ะ
โอ้มันเป็นน้ำเย็นไม่ต้องเป่า
เอากินเถอะ อืม แต่มันเป็นก้อนใหญ่ๆมากเลยอ่ะจะกินกันได้เหรอเนี่ย
โอ้กิน
อืมเดี๋ยวฉันก็รู้น่ะเคี้ยวให้นะ
ได้ได้
อย่าอย่า
เละหมดแล้ว
ผมก็มีฟันกันเนี่ย
อืมอ่ะ อืม
ไม่ได้ไม่ได้
อร่อยไหม
เราต้องมาเจอกับอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
เลยอะแล้วจะเจออะไร
หลบหน่อยหลบหน่อยนี
อ๋อ ไปอีกแล้ว
่ สุก้าสุก้าลืมได้เวลาอาบน้ำแล้วนะทุกคนเดี๋ยวสุก้าลูนน่ะจะอาบน้ำให้นะ
โอ้โห นี่จะขึ้นป ห้าแล้วนะนี่มาอาบน้ำอะไรอีกเหรอโตแล้วนะอาบเองได้
ใช่
แต่ถ้าไม่เชื่อฟังสุก้าลูนน่ะผิดกฎหมายนะ
โอ้ยก็ไหวเองแล้วอ่ะ
มามาอาบน้ำกัน
โอ้ โอ้
ใส่เข้า ฮัลโหล คุณขนาดคะ อ่า ฉันอยู่บ้านแล้วค่ะ เด็กๆสองคนน่ะน่ารักมากเลยนะ ฮะ ฮะ ผิดบ้านเหรอคะ และพี่นายกรรมล่ะคะที่ชื่อพ่อเบิร์ดอ่ะฮะไม่ใช่ชื่อพ่อเบิร์ดเหรอชื่อเบลิส และลูกสองคนน่ะชื่ออาร์ตกับโดล่ะคะ โห ชื่ออาร์รส กับโอดอล่ะคะ
อุ้ยคนละคนเลยนี่หว่า
โอ้ งั้นงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
อืม
นี่สุก้าสุก้าลุนขอไปก่อนนะ
เฮ้ยหยุดนะเว้ยแกทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะเว้ย
ชูก้าชูก้ารูนหัวใจเธอน่ะฉันขอได้ไหม ไปนอนได้แล้วนะมีความสุขมากล่ะอืมเอาเพียง